สวัสดีครับ นี่ขึ้นหลังปูแจ มากับพี่เจี๊ยบสองคนครับ มาแวะเจอพี่เบนระหว่างทาง อยู่หลังครับ พี่เจี๊ยบอยู่หน้าครับผม เดี๋ยวตามไปดูความเหนื่อยพี่เจี๊ยบหน่อย เจี๊ยบเป็นไง เดี๋ยวชวนคุยเหรอ ไปดูหน้าป่าใกล้ๆหน่อยฮะ
สุดยอดสุดยอดเนาะ
ตอนนี้ถึงสามแยกแล้วครับ กำลังจะขึ้นไปต่อกับป่าเจี๊ยบครับ เหมือนทำลายสถิติครับ อากาศมันเย็นน่ะ ใครไม่มานี่เสียใจจริงๆ ขึ้นเจ็ดพับกับป่าเจี๊ยบสองคนนะครับ มันก็จะเงาๆหน่อยๆ
แต่ตื่นเต้น
ขึ้นกันยาวๆครับ เหนื่อยหน่อยแต่มันมาก มันเหี้ยเลยเนาะ
หนุกหนานหนุกหนาน
นี่พับแรกหรือเปล่าครับพี่เจี๊ยบ
พับแรกพับแรก
ครับมาตามดูพี่เจี๊ยบกันครับ เสียดายหมอเอไม่มานะครับ ชวนแล้ว เอ้ยไม่ใช่หลอกแล้วแต่ไม่มา เหมือนรู้ทัน โอ้โหดับเครื่องลงนะฮะ ดีครับ เสียงมันมีรถหลังมา ครับเห็นโค้งนี้แล้วคิดถึงพี่ตินะครับ
เออนี่แหละ
เอาละครับมาถึงอินแขวนแล้วครับผม กำลังจะไปเข้าแม่ลัวกัน
อินแขวน
เอาละครับเริ่มขึ้นแม่ลัวกับป่าเจี๊ยบนะฮะ
อย่าบุญยมละอย่ามาแล้ว
เราเห็น พี่เจี๊ยบดอยขวามือนั่นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ไง
นั่นนะครับลูกลูกสูงๆ
เนี่ย
ใช่ผาด่านหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่
ผาสิงเนาะ
อาสิง
บรรยากาศโอเคครับเสียอย่างเดียวแดดร้อนไปหน่อยฮะ
นี่ผาด้านเหมือนกันนี่
บอบอผาด่านต้องอยู่ผาด่านอยู่ในแม่ลัวเข้าไปดิ
ผาสิง มันรั้วพุ่น
นั่นผาสิงนั่นแหละ
ผาสิง
ผาด่านน่าอยู่ซ้ายมือของเรานี่นะครับคือมองไม่เห็นครับ
อ่า เข้าไปจุดชมวิว
ชิวๆนะฮะ เฟืองหมดฮะ
เพิ่งหมดตะคริวแล้ว <laughs> ต่างจะฝ่อเลย
โอเคถึงจุดตรวจครับผม ไปถึงแล้วฮะ ถึงด่าน ไม่ใช่ถึงแม่ลัวนะ
โอ้เหงื่อ เหงื่อไหลเต็มหน้าแล้วเนี่ย
พี่เจี๊ยบบอกว่าหลังจากนี้นี่เต็มเต็มตีนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้กลับออกแม่ลัวแล้วนะครับ กลับมาพร้อมป่าเจี๊ยบครับ แดดร้อนชิบหายครับ คาดว่าขึ้นไม่ยาก แต่ลงน่าจะยากมาก วันนี้เอาล้อคาร์บอนมาเทสครับ ลงมาถึงแม่ลัวขอบยังไม่ระเบิด เดี๋ยวรอดูถึงบ้านไหม เจอกันครับ
เลนในนี่เลยฮะ